5 ราศีดวงคุณนายจับ วาสนาดี บั้นปลายชีวิตสบาย จับตาดู 5 ราศีดวงคุณนายจับ ราศีที่มีวาสนาดีในช่วงบั้นปลายชีวิต ชีวิตพลิกผัน ฟื้นชะตาด้วยบุญเก่าสะสม เชื่อได้ว่ามีการสะสมบุญเก่าหนุนนำชีวิต ทำให้ชีวิตนั้นไม่ว่าจะเกิดในสถานะไหน สภาพความเป็นอยู่อย่างไร บั้นปลายชีวิตนั้นอยู่ดีกินดีอย่างแน่นอน ส่วนจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับบุญเก่าใครหนุนนำได้เยอะกว่ากันนั่นเอง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีดวงคุณนายจับ วาสนาดี ได้แก่ ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน สำหรับชาวราศีมีน แม้ว่าจะเป็นราศีอันดับสุดท้ายในกลุ่มของ 12 ราศี แต่ถ้าพูดถึงพลังบุญเก่าสะสม ส่งผลให้ได้ดี มีชีวิตสบายในช่วงบั้นปลายชีวิต ต้องยกให้ชาวราศีมีน เป็นอันดับที่หนึ่ง คุณเป็นคนหนึ่งที่มีลางบอกเหตุที่แม่น มีซิกเซนส์ที่ยากนักที่หลายๆคนจะเข้าใจ แต่คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้คุณมั่นใจในการทำความดี สะสมบุญ โดยเฉพาะบุญเก่าที่คุณเคยสร้างมา ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ชาวราศีสิงห์เป็นบุคคลที่ช่างเลือก ถ้าเขาคิดว่าสิ่งนั้นไม่ดีจริง เขาเลือกที่จะไม่สนใจใยดี ชาวราศีสิงห์มักจะติดการใช้เงินเก่ง เรียกได้ว่าสุรุ่ยสุร่าย ถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่มี แต่คนรอบข้างเขาก็ไม่รู้เลยว่าชาวราศีสิงห์นั้นกำลังขัดสนอยู่ เพราะเขาจะไม่แสดงให้ใครเห็น แต่เขามักจะผ่านวิกฤตต่างๆไปได้ด้วยดี ดังนั้นชาวราศีสิงห์นับว่าเป็นนักหมุนเงินมือวางอันดับหนึ่งเลย ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภคือนักอดออมอันดับต้นๆของกลุ่มราศีทั้งหมด เขามักจะมีความคิดและมุมมองในการใช้จ่ายที่แตกต่างจากคนอื่น และหากเขาตั้งเป้าในการเก็บเงินเพื่อใช้จ่ายหรือซื้ออะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ หรือลงทุน เขาก็จะทำให้ได้ตามที่หวังไว้ แม้ว่าจะยากลำบากเพียงไหนก็ตาม จนหลายคนอาจมองชาวราศีพฤษภเป็นพวกบูชาเงินเพียงอย่างเดียว เพราะความที่เขาเป็นคนที่ใช้ชีวิตด้วยความพยายาม ทั้งเก็บรักษารวบรวม ทั้งเงินและทรัพย์สินต่างๆ ตั้งแต่อายุยังน้อย ดังนั้นไม่แปลกใจเลยที่เขาจะสุขสบายในช่วงบั้นปลายชีวิต ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ชาวราศีเมษแม้ว่าจะไม่เก่งในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทอง มักใช้จ่ายแบบไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลัง แต่ก็เป็นคนที่มีความขยันเป็นเลิศ มีหัวคิดก้าวหน้า และสิ่งที่ราศีอื่นๆ เทียบเขาไม่ได้นั้น คือวาสนานั่นเอง ดังนั้นเรามักจะเห็นว่าชาวราศีเมษนั้นไม่เคยอยู่นิ่ง ไม่เงียบเหงา ซึมเศร้า มักจะมีคนเข้ามาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้โดยตลอด และเขาก็สามารถคว้าโอกาสนั้นได้ทุกครั้งอีกด้วย ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎเป็นบุคคลที่เกิดมาพร้อมกับความซื่อสัตย์และความตั้งใจแน่วแน่ในการตั้งตัวของชาวราศีกรกฎมักจะไม่ก้าวกระโดดเหมือนราศีอื่นๆ เพราะเขาไม่มักมาก ไม่มองเรื่องใหญ่ หรือไม่เน้นในเรื่องที่คิดว่าขัดใจกับจิตใจของตนเอง แต่ในขณะเดียวกัน ชาวราศีกรกฎกลับพยายามทำงานสารพัดอย่างที่เป็นงานเล็กๆน้อยๆ คอยเก็บหอมรอมริบจนสะสมมาเป็นเงินก้อนโตได้อย่างไม่น่าเชื่อ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าคนในราศีนี้มักจะทำงานหลากหลาย และทำหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกัน แม้ว่าชาวราศีนี้จะเก่งรอบด้าน แต่ข้อเสียมักจะมากับอารมณ์ของตัวเอง หากเมื่อไหร่ที่คนคนนั้นเริ่มมีอารมณ์อ่อนไหว รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ หรือรู้สึกไม่แน่นอน เขาจะรู้สึกแย่และเริ่มบั่นทอนจิตใจตนเอง จนกลายเป็นคนอ่อนแอ และหมดความอดทนกับสิ่งที่กำลังพยายามอยู่ทั้งหมด ดังนั้นชาวราศีกรกฎสามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตนเองได้ จะเห็นได้ว่าการเงินของชาวราศีนี้จะโตขึ้นเป็นกอบเป็นกำในช่วงบั้นปลายชีวิต หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ